กระทรวงสาธารณสุขกักตัวหญิงไทยวัย สี่สิบแปด ปีที่เดินทางกลับจากประเทศไลบีเรียนะคะยืนยันว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนโรคซึ่งยังไม่ใช่ผู้ติดเชื้อไวรัสอีโบลาค่ะ นายแพทย์ณรงค์ สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าผู้ที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคเป็นหญิงไทยวัย สี่สิบแปด ปีเดินทางกลับจากทำงานที่ประเทศไลบีเรียขณะรอต่อเครื่องบินที่ประเทศเคนยามีไข้ปวดศีรษะจึงโทรศัพท์เข้ามาที่สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง เพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เจ้าตัวกังวลว่าจะติดเชื้ออีโบลาที่สุดหญิงไทยรายนี้เดินทางถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตอนบ่ายโมงเมื่อวานซึ่งเจ้าหน้าที่กระทรวงเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ได้จัดชุดเฉพาะกิจไปรับตัวมาและเข้าสู่กระบวนการกักกันสอบสวนโรคที่โรงพยาบาลบำราศนราดูรอาการล่าสุดไม่มีไข้แล้วและไม่มีอาการบ่งชี้ว่าเป็นโรคอีโบลาอุณหภูมิร่างกายไม่เกิน สามสิบแปด องศาเซลเซียสแพทย์เจาะเลือดส่งตรวจหาเชื้อไวรัสอีโบลาจากห้องปฏิบัติการแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขได้ไปทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคแหล่งที่พักของผู้หญิงคนนี้ทั้งที่โรงแรมบ้านพักของญาติรวมไปถึงรถตู้ที่ไปรับตัวมาขณะนี้ไม่ถือว่าเป็นผู้ติดเชื้อเป็นผู้อยู่ระหว่างสอบสวนโรคและไม่มีความเสี่ยงแพร่เชื้อไวรัสอีโบลาเพราะอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
แต่ขณะนี้ยังไม่มีอาการเหล่านั้น นะครับ ยังไม่มีไข้เลย และเมื่อคนไม่มีไข้เนี่ยจะไม่ถือว่าอยู่ในระยะที่จะสามารถแพร่เชื้อได้ ผมคิดว่านี่คือความกังวลแรกก่อนต้องคลายความกังวล นะครับ
องค์การอนามัยโลกยังขีดวงการระบาดโรคอีโบลามีพื้นที่ระบาดใน สี่ ประเทศคือกินี ไลบีเรีย เซราลีโอน และเมืองลากอสไนจีเรียค่ะ
กรมสรรพากรได้เสนอให้มี